สวัสดีครับโอ้โห619
สวัสดีครับ บายน้าติง
อ่ะวันนี้นะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพราะน่าจะพูดเยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวขอใส่หมวกก่อนไป
หมวกอะไรฮะ อันนี้หมวกเทอร์รี่โบกาดนะคุณรู้จักไหม
เฮ้ยรู้จักสิ
นะ เขาเป็นตัวละครพระเอกในเกมนะ นะอ่ะวันนี้นะต้องพูดอย่างนี้เลยว่าเราเนี่ยรีบเพื่อไม่ให้เป็นการ อ้าวประเทศวันนี้ฮะประเทศ
กูยิ่งเป็นข่าวอยู่มึงนี่อะไร
<laughs> กล้องเบลอเลยคุณทำกล้องเบลอเลย
กล้องมันเบลอตลอด
อย่าเข้าขยื่นไม่ใช่เบลอตลอดคุณเล่นเข้าไปกล้องมันก็นั่นสิฮะอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเสียเวลาเพราะคุณใส่หมวกเนี่ยนะก็ต้องบอกว่ามันใกล้จะถึงศึก summerslam เข้าไปทุกวันแล้วเราอะไรทำเหมือนเดิมอยากจะมาทำนายทายทัก
ถูกต้อง
ทำนายผลหน่อยว่า summerslam ปีนี้ที่เขาว่ากันว่าจัดให้ยิ่งใหญ่เทียบเท่า WrestleMania เนี่ยมันจะเป็นอย่างไง
คือ summerslam เนี่ยมันก็น่าจะจัดใหญ่กว่า WrestleMania ที่ผ่านมาด้วยซ้ำไปเพราะว่า
ครับเพราะว่าอะไรฮะ
จำนวนคนจะเข้ามาดูมากกว่า
ถูกต้องนะครับดังนั้นแล้วอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราขอไม่เรียงคู่นะเพราะพูดตรงๆว่าถ้าเรียงคู่เราจำไม่ได้ว่ามีคู่ไหนที่เขาจะให้ความสำคัญบ้าง
เอาเป็นคู่ที่ เอาคู่ที่เรา จะพูดดีกว่าว่าอยากจะคู่พูดอะไรเอาคู่นี้
เริ่มต้นนี้เลย
สามเศร้า
สามเศร้าชาลอต เลียริปลี่และนิกกี้ ASH ณตอนนี้คือยังไม่เสียแชมป์นะต้องบอกแบบนี้
นิกกี้ ASS เนี่ยจะป้องกันแชมป์ดีกว่า
อืม
กับผู้ท้าชิง2คน
อืม
นั่นก็คือเรียริปลี่อดีตแชมป์
ครับผมบอกไปแล้วครับครับผม
แล้วก็ชาลอตนะเอาเท้าความหน่อยสิวะ
ครับผม ครับ
คือดูตามทรงเนี่ย จริงๆเนี่ยอยากจะให้เรียนิกกี้ ASS ป้องกันแชมป์ได้โดยซ้ำไป แต่ว่า ชาลอตเนี่ยมันก็มีเป้าหมายในการที่จะเป็นแชมป์ครั้งที่12
คือปั๊มแชมป์ว่าอย่างนั้นเถอะ จะให้ทับพ่อตัวเอง
มันก็จะปั๊มแชมป์เนี่ยแต่ว่าการปั๊มแชมป์เนี่ยมันทำได้ง่ายเพราะว่านิกกี้มันตัวเล็กกว่าใครเพื่อน
คือพูดง่ายๆเป็นแชมป์ที่อ่อนสุด
แต่อ่อนสุดนะในการปล้ำ
ใน3คน
ในกฎกติกา no holds bar เนี่ยไม่มีกติกามารยาทเนี่ย มันปล้ำดีนะ
คือโดนตลอดทั้ง
มันก็ โดนเขากระทืบได้แบบทนได้อ่ะ
คือทนทายาทจนสามารถที่จะเอาชนะชาลอตฉวยโอกาสที่ชาลอตกำลังเพลี่ยงพล้ำเอาชนะไปได้ คิดว่าไงสามคนเนี้ยคิดว่าใครชนะอ่ะเอาเลยฟันธงเลย
คิดว่านิกกี้ ASH
จะให้รักษาแชมป์ต่อ
ใช่
โอ้โห
เหตุผลเพราะว่า พอมันมี ยายเลียริปลี่เข้ามา ชาลอตมันก็จะต้องไปตีกับเลียริปลี่
อืม
แล้ว นิกกี้ ASS เนี่ยเป็นตะอยู่
อืม
คือก็สามารถป้องกันแชมป์ได้
อืม มีตัวแปรคือเรียริปลี่
ถูกต้องแล้วเลียริปลี่เนี่ย คือถ้าคุณจะได้แชมป์เนี่ย
อืม
มันยากคือตอนที่คุณเป็นแชมป์เนี่ยมันเด่นไม่พอ
อืม
มันยังเด่นไม่พอแต่ถ้านิกกี้ ASS ได้แชมป์มันจะมีตัวละครเกิดขึ้นมาอีกหลายตัว
มันจะเป็นเหมือนแชมป์ที่ใครๆก็ใฝ่หาอยากจะมาเจอ
ใครๆก็ก้าวแตะต้องได้
เพราะทุกคนสู้ได้หมด
ทุกคนก็หวังว่าจะสู้ได้
อะไรอย่างนี้ ผมเนี่ย ถ้าจะให้เชียร์เปลี่ยนแชมป์นะอันนี้คือน้าติงพูดในกรณีที่แชมป์ยังเป็นคนเดิมคือนิกกี้
อืม
ASS
อืม
ถ้าจะให้เสียแชมป์จริงๆผมก็ยังอยากให้ เรียริปลีย์ได้แชมป์แทนชาร์ลอตเพราะเอาตรงๆชาร์ลอตมันดูเหมือนเป็นการปั๊มแชมป์เหลือเกินคือยิ่งชนะแพ้เอาใหม่กูได้แชมป์อีกแพ้ชนะเอาใหม่อีก
คือมันมีประเด็นเดียวนะไอ้ปอประเด็นเดียวที่ชาร์ลอตจะได้เนี่ย
นั่นคือ
คือตอนเนี้ยพ่อเขาอะริกแฟร์ แยกทางกับ WWE แล้ว
ครับ
แล้วน่าจะย้ายไปอยู่กับลูกเขย
ก็เจ้าอิโดโล
อิโดโลอะไรเนี่ยลูกเขยก็คือสามีของชาร์ลอตอะแฟนชาร์ลอต
ก็เป็นคู่มั่นชาร์ลอตใน
อ่า
AEW
น่าจะไป แล้วชาร์ลอตจะย้ายไป อันนั้นไม่ได้แชมป์ คืออันนี้จริงๆแต่ถ้าจะให้ปั๊มแชมป์เพื่อรั้งให้ชาร์ลอตอยู่อ่ะ
มันก็ผมว่า
ไม่ได้ไม่ได้
มันก็จะกลายเป็นชาร์ลอตใหญ่สุดใหญ่กว่าสโมสรใหญ่กว่านั่นอีก
อ่า แล้วพอเรียริปลี่ เป็นแชมป์มัน คือ character มันไม่มีอ่ะ เรียริปลี่อ่ะมันเป็นแบบว่าเหมือนสาวเท่อย่างเดียวแล้ว
สาวเท่สาวเท่
มันยังไม่ได้เปิดศึกกับใครเลยนอกจากชาร์ลอตในขณะที่ เจ้า นิกกี้อ่ะนิกกี้เอสเอสอ่ะมันเป็นแชมป์ที่เอื้อมถึง
ฟันธงว่านิกกี้ ASS
ใช่
รักษาแชมป์ได้
แล้วชาร์ลอตจะแยกออกไป
ผมยังไม่ได้มองถึงขั้นว่าชาร์ลอตจะไปนะเพราะว่า เราก็ไม่รู้ว่าสัญญาชาร์ลอตมันมีถึงเมื่อไหร่นะฮะก็ต้องพูดกันตรงๆแต่ว่าถ้าจะให้เสียแชมป์จริงๆผมขอให้เป็นเรียริปลี่เหอะเพราะว่าชาร์ลอตได้แชมป์อีกครั้งนะ
12 สมัย
มันก็จะไม่ดีต่อตัวเธอเองนะเอาตรงๆมันก็จะดูแบบโอ้โหอีกแล้วเหรอชาร์ลอตอะไรอย่างนี้นะอ่ะจบคู่แรกกันไปนะฮะต่อมานะก็คู่นี้เลยแล้วกันเอาตามที่เราสมัครใจนี่เลย ลุงทองโกเบิร์กปะทะบ๊อบบี้แลชลีย์
เอาตรงนะ มึงมาทำไม
โอ้ผมยังประทับใจ spear ของโกเบิร์กที่ใส่ MVP ไม่หาย
Slow motion
โอ้โหนึกว่าเอ๊ะมีระบบ slow motion เหรอ
เปล่าโกเบิร์กมันกลัวต้องจ่ายค่าสินไหมเยอะ
เอาตรงอ่ะโกเบิร์กก็ไม่ค่อยไหวแล้ว
อ่า
ไอ้ MVP ก็ไม่ค่อยไหวต่างคนไม่ค่อยไหวมาเจอกันก็เลยอ่ะเบาๆแล้วกันมึงกูจะได้ไม่ต้องเสียอะไรเยอะแยะนะก็ดูทรงแล้วนะครับเอาตรรกะง่ายๆเลยตรรกะง่ายๆเลยนะบ๊อบบี้แลชลี่ตบดรูแม็กอินไตร์กี่ครั้งก็ตบได้
อ่า
โกเบิร์กแพ้ดรูแม็กอินไตร์ <laughs> มันดูแบบมันอารมณ์แบบมัน ไม่น่าไหวว่ะเอาจริงๆแล้วแมตช์ก็เอาตรงๆนะโกเบิร์กเป็นคนที่ปล้ำไม่เก่งมาตั้งแต่ตอนหนุ่มๆแล้ว
คือโกเบิร์กอ่ะเคยทำสถิติไม่แพ้ใครแบบไร้พ่ายมาแบบ
จริงๆ อันใน WCW
ยาวนานเชีย แต่ว่ามันไม่ใช่
คือมันเป็นโกเบิร์กยุคหนุ่ม และนี่คืออย่าลืมนะคนนี้ก็คือหนึ่งในมหาเทพในอดีตที่เก่งเก่งเพราะบทถามว่าการปล้ำเป็นยังไงเนี่ยผมยังไม่ลืมลูกเตะ
ไม่ใช่
เตะเข้าหน้าฮิตแมนจนต้องเลิกปล้ำอ่ะ
แล้วท่าไม้ตายของโกเบิร์กอ่ะ
<laughs> ก็คือท่าไม้ตายเดียวกับแลสลี่
มันเป็นท่าที่
spear
ก็ไม่รู้ว่า
หรือ jackhammer ก็ได้
ไม่ jackhammer คือไม่รู้ว่ามันจะยกบ๊อบบี้แลสลี่ไหวป่ะ
ใช่ คือถ้าเป็นโกเบิร์กสัก10-20 ปีก่อนผมว่าโอเคน่าดูแต่ตอนเนี้ย แม้ว่าโกเบิร์กจะพูดเลยนะโกเบิร์ก ในวัย25 35หรือ65ก็คือโกเบิร์กมันไม่จริงครับ
ไม่ใช่
คุณไม่ไหวก็คือไม่ไหวจริงๆครับ
ไม่ใช่
ใครชนะอ่ะ
บ๊อบบี้แลสลี่
เช่นกันครับผมก็ไม่คิดว่าจะโกเบิร์กจะไหวเพราะว่าเอาจริงๆต่อให้โกเบิร์กชนะแชมป์มาอยู่ที่โกเบิร์กแล้วยังไงต่อ
แล้วมันจะไปไหนต่อล่ะ
เพราะทุกวันนี้มึงก็ไม่มาปล้ำนะโกเบิร์ก <laughs> ติดสัญญาอยู่ปล้ำปีละ 2 หนนะมันก็เลยแบบดูแล้วก็ไม่น่าจะไหวนะฮะผมก็ยังคิดว่าโกเบิร์กไม่น่าจะชนะมาที่คู่นี้ก่อน
อืม
tag team บ้าง619ครอบครัว619นะฮะมิสเตริโอเรกับโดมินิกจะขอชิงแชมป์กับดิอูโซ คิดว่าไง
ก็ยังสู้ไม่ได้สู้อูโซไม่ได้ คือดิอูโซเนี่ยเราจะเห็นความสัมพันธ์ พี่น้องอ่ะมันดีกว่าพ่อลูก คือ ทางด้านของมิสซิริโอเนี่ย เจ้าโดมินิกเนี่ยยังเป็นจุดอ่อนของทีมอยู่
ก็ล่าสุดใน SmackDown ที่เราพากกันก็แพ้นะแพ้จริงๆนะ
ก็ยังเป็นจุดอ่อนอยู่ ซึ่งจริงๆแล้วการที่ดิอูโซเนี่ยมาปล้ำกับ เรแล้วก็โดมินิกเนี่ยมันเป็นการเสี่ยงนะเสี่ยงเจ็บ ไอ้ <laughs> โดมินิกอาจจะผิดคิว ซึ่งเราก็ต้องดูอ่ะเพียงแต่ว่า น่าจะ ได้แค่ชิง
หมายถึงมิสเตริโอ
ถูกต้อง
ผมเนี่ยมองอย่างนี้ ก่อนที่อูโซมันจะได้แชมป์ tag team เนี่ยผมชอบบทบาทของสองคนนี้มากเพราะเป็นมือขวาของมหาเทพทั้งคู่ ต่างคนต่างเป็นมือขวานะมีเหมือนมหาเทพมีมือขวาสองข้างเพียงแล้วบทบาทของเจมันดูเหมือนจะกระด้างกระเดื่องใส่ท่านมหาเทพดูแล้วอาจจะเป็นตัวแปรที่ทำให้
เจหรือจิมมี่
มหาเทพ จิมมี่โทษทีจิมมี่
จิมมี่
อาจจะเป็นตัวแปรที่ทำให้ท่านมหาเทพเสียแชมป์หรือเปล่ากำลังมองแต่พอทั้งคู่มาจับปั้น tag team อ้าวบทบาทหายไปกับตา หายไปโดยสิ้นเชิงนะครับมาเต็มที่คือผมมาช่วยท่านมหาเทพแต่ว่าไม่มีบทบาทอะไรอื่นเลย
คือมันมี สองมุมนะ ถ้า ไอ้สองตัวเนี่ย แพ้ โอกาสที่มหาเทพจะแพ้ด้วยมีสูง
กลุ่ม Bloodline จะเสียแชมป์หมดเลยเหรอ
ถูกต้องเพราะว่ามันจะได้มีเรื่องดำเนินการต่อไป นะฮะอันเนี้ยก็ต้องมองอยู่ว่า สองตัวเนี้ยถ้ามันแพ้แต่จริงๆแล้วการที่ พ่อลูกมิสเตริโอเนี่ยได้แชมป์ storyline เนี่ยมันจะไม่สามารถ โลดแล่นต่อไปได้
ผมก็ เอาจริงนะไม่ว่าใครจะได้แชมป์นะตันทั้งคู่ ตันทั้งคู่เลย
ตันแต่ว่ามันยังมีถ้าเป็นพี่น้องตระกูลอูโซมันยังมีคนอื่นยังมีคิวที่จะ มาเจอได้อีกยังไปเปิดศึกกับชาวบ้านได้อีก แต่อันเนี้ยเปิดศึกไม่ได้เลยนะคือ ยังไออะไรโรเบิร์ตรูท
ซิกเลอร์
กอฟซิกเลอร์มันยังไม่ถึงอ่ะมันยังไม่ได้อ่ะ นะ
อ่ะงั้นก็เลยประมาณนี้แล้วกันคิดว่าดีอูโซรักษาแชมป์
อ่า ใช่
แต่ผม อยากให้เสียแชมป์เพื่อที่ว่าบทบาทตรงเนี้ยของเขาอ่ะมันอาจจะกลับไปช่วยโรมันเรนต่อให้มันสนุกขึ้นให้มันเข้มข้นขึ้นเพราะผมชอบจิมมี่ตอนมาใหม่ๆที่กระด้างกระเดืองใส่ท่านมหาเทพมาก นะฮะอ่ะมาต่อกันที่อันนี้ครับคู่นี้น่าสนใจครับ เบียนก้าบีแลครับเจอกับชาลอตอ่ะเจอกับนี่
ซาชาแบงค์
ซาชาแบงค์ชาลอตเลยวะมึนนะฮะเป็นไงฮะคู่นี้สนุกหรือยังไงอะไรยังไงคิดว่า
คิดว่าซาชาแบงค์จะกลับมาชนะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่
นี่ 100 วันเลยนะ
เพราะว่า คือการที่ซาชาแบงค์ได้ชัยชนะเนี่ยมันจะทำให้เปิดศึกกันต่อไปได้อีก
กินยาวๆเหมือนเบลลี่
แต่ถ้าซาชาแบงค์ติดงานมาเป็น jobber ซาชาแบงค์ก็แพ้
จริงๆคู่เนี้ย จริงๆมันคือผิดคิวมาตั้งแต่ตอนนู้นแล้วที่เบลลี่เขาเอ็นไขว้เขาขาด มันเลยต้องกลายเป็นมันเลยไม่มีคู่ชิงในตั้งแต่ Hell in the Cell แล้ว
คือความเหมาะสมมันไม่มี
นะฮะทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเนี่ยเบียนก้าเนี่ยจะได้ปล้ำศึกใหญ่ต่อหน้าคนดูเนี่ย จริงๆเขามีคิวตั้งแต่ Hell in the Cell ใช่ไหมซึ่งไม่มีคนดูหรอกนะแต่ว่า ศึกใหญ่มันหายไปศึกหนึ่งของเบียนก้าและเนี่ยเป็นศึกใหญ่แรกในรอบ 2-3 เดือนเนี่ย เจอซาชาแบงค์ที่เธอชนะมาในเรสเซิลเมเนียเนี่ยผมก็มองว่าคู่เนี้ย มัน เพราะว่าซาชาแบงค์นี่เอาจริงๆก็ตัวเทพหนึ่งของลีกผู้หญิงเช่นกัน เบียนก้าเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองมาก ผมดันชอบซาชาแบงค์ว่ะ
เหมือนกันไงก็บอกว่าซาชาชนะไง
ผม ใช่ ผมก็ชอบซาชาแบงค์นะเพียงแต่ว่าโอกาสที่เบียนก้าจะชนะก็มีเยอะเลยแหละ
อืม
นั้นผมขอหักกับพ่อผมเลือกเบียนก้า <laughs>
ตบ
ไม่ว่า
หัวมาตบหัวคนละทีป่ะ
โอ้ผมชนะผมก็เสียครับโอ้โหตอนนี้ขนมเปี๊ยะขายดีไหมครับตอนนี้
<laughs> กูไม่ได้ขาย
อ๋อครับผมนะอ่ะ คุณให้ เบียนคุณให้ซาชาแบงค์
ถูกต้อง
ผมให้เบียนก้านะใครผิดก็ไม่เป็นไรยังไงก็พ่อลูกกันตลกนะฮะมาคู่นี้ดีกว่านี่น่าสนใจนะ
นะ อ่า
เอช Rated R Superstar เจอกับ The Architect ไอเซตโรลลินต้องมีไอเซตด้วยนะครับ โอ้โหหลวงพ่อเซตใครครับคู่นี้
เชียร์เอ็ด
เพราะ
เพราะว่าเอ็ดผิดหวังมาตั้งแต่เรสเซิลเมเนีย เอ็ดผิดหวังมาตั้งแต่ศึกมันนี่เดอะแบงค์ แล้วถ้ามาผิดหวังกับเซธโรลลินเนี่ยมึงกลับบ้านไปเลย แสดงว่ามึงอาการบาดเจ็บเนี่ยหมอบอกว่ามึงต้องเล่นละไม่ต้องปล้ำละ
คือผมเนี่ย ไม่ได้ดูเอดปล้ำมาสักพักแล้ว ก็ต้องบอกว่า คือร่างกายของเอดมันพังไปตั้งแต่ตอนนู้นและยุคแอ t ติจูดแล้ว
เขาห้ามปล้ำไปแล้ว
แล้วกลับมาปล้ำได้เนี่ย มันก็ไม่เต็มสูบเลยถ้าตั้งแต่ดูเขาปล้ำมา มัน เอาง่ายๆตั้งแต่เปิดศึกมากับเซตนี่ยังไม่ได้ปล้ำสักแมตช์เลยนะ
คือถ้าเอดชนะเนี่ย เอดสามารถที่จะยังยึดอาชีพนี้ต่อไปได้แต่ถ้าเอดแพ้เนี่ยมันก็เป็นไปตามสังขารและกาลเวลา ว่ามึงไปไม่ไหวแล้ว
และเป็นไปได้ว่าเซธโรลลินก็จะใช้ประโยชน์จากที่เอดปล้ำไม่ไหวมาอ้างอิงต่อว่ากูคือผู้ปิดฉากตำนานอย่างเอดอีกคนแล้วนะฮะ
ถูกต้อง
ซึ่งผมมองดูเนี่ย คือจริงๆแมตช์เนี้ยเอดเนี่ยเขาเป็นคนเรียกร้องเองว่าอยากปล้ำนอกเรื่องเนี่ยเขาเป็นคนอยากเจอเซธโรลลินเพราะชอบการปล้ำของเซธโรลลินชอบฝีมือชอบอะไรเลยอยากเจอกันแล้วเนี่ยตามใบสั่งของเอดเลยเขาอยากเจอก็ได้เจอสมใจใน summerslam ซึ่งเอาจริงๆนะผมมองนะ ผมว่าเซธโรลลิน เพราะเอดชนะ เอดก็ต้องไปเปิดศึกกับ แชมป์อย่างโรมันเรนหรือซีน่าต่อซึ่งเรายังไม่รู้ว่าใครจะชนะ แต่มองว่าเซธโรลลินเนี่ยชนะเนี่ยบทมันจะไปต่อได้ไกลมากๆเลยว่าถึงขั้นเนี่ยกูต้องเป็นกูแล้วกูต้องได้ชิงแชมป์แล้วอะไรอย่างนี้
แต่มองกลับกันเพราะว่ามองว่า เอ็นเนี่ยจะเป็นคนที่จะเรียกเรตติ้งคนดูได้มากกว่า เซธโรลลิน
คุณให้เอด
อ่ะ
ผมให้เซธโรลลิน
พี่จะเรียกให้เลยเชียร์
นะฮะ นะเพราะจริงๆคนให้ไม่ให้มันอยู่ที่คนเขียนบทนะฮะ ต่อมาเริ่มคู่หนักแล้วเอ้าลืมไปคู่นี้มามีด้วยนะมีด้วย ชิงแชมป์ US นะครับผมเชมัสเนี่ยนะจะเจอกับเดเมียนพรีส
เอาง่ายๆเลยนะพูดตรงๆมึงเสียแชมป์
เอาเร็วๆเลยคู่นี้ ผมก็ว่าอย่างนั้นเพราะว่าจริงๆ
เชมัสมันหมดแล้วตันละ
เชมัสตันมากกับบทนี้นะครับและที่สำคัญคือ
ใช่
อดีตนี่อดีตแชมป์นุ้ย <laughs> อดีตแชมป์โลกนะ
อ่า
ทำไมต้องมาปล้ำในลีกแบบที่เอาตัวระดับรองๆมาดีกว่าไหมแล้วคุณไปปล้ำลีกสูงที่มันสูงกว่านี้ไหมดีกว่าไหมนะฮะ
เสียแชมป์แน่นอน
ผมก็ว่าเดเมียนพลีสได้
อืม
เพราะว่า ฝีมือเขาไม่ธรรมดานะแม้ว่าจะปล้ำครั้งล่าสุดน้าติงอาจจะไม่ประทับใจเพราะว่าปล้ำช้าปล้ำอะไรคือเขาเพิ่งหายเจ็บ แต่การปล้ำ summerslam ผมคิดว่าเขามีเวลา recovery ร่างกายจนน่าจะพร้อมแล้วซึ่ง ดูจากลักษณะดูจากอะไรผมว่า เชมัส นี่จะเป็นแชมป์ที่น่าจะเสียมากที่สุด ในบรรดาทั้งหมดของ summerslam เลย
มีโอกาสเสียสูง
นะอ่ะเราให้เดเมียนพลีสได้แชมป์ใหม่นะก็จะเป็นแชมป์ใหม่ของเขานะและก็มาที่คู่เอกที่เรารอคอยนะครับ
อืม จอห์นซีนา
มหาเทพองค์ก่อนปะทะมหาเทพองค์ปัจจุบันโรมันเรน
อืม
ซีน่าปะทะโรมันเรนครับ
พูดตรงๆ ใครๆก็อยากให้ซีน่าชนะ
ผมเช่นกัน
เพราะว่าพอซีน่าชนะปั๊บเนี่ยมันจะมีอะไรที่ แปลกแหวกแนวมากขึ้นเพียงแต่ว่าซีน่า
แต่ว่า
มึงมาคราวนี้ มึงมาเพื่อปล้ำไฟนี้อย่างเดียวหรือเปล่า ถ้ามึงมาเพื่อปล้ำไฟนี้มหาเทพโรมันเรนก็ชนะอีก
แหลกแน่นอน
แค่นั้นเอง
คืออย่างนี้เขามีประกาศออกมาแล้วว่าซีน่าจะอยู่ยาวๆเพราะว่า
คือซีน่า
มีประกาศ roster แล้ว
15 สัปดาห์นะ15 ไฟ
ไอเราก็ลืมนับไปแล้วว่ามันถึงวันที่เท่าไหร่
ไม่ถึง ไม่ถึงยังไงก็ไม่ถึง
<laughs> ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะปีภาค2และภาค3
ใช่ถึงศึกใหญ่อีก2ศึก อ่ะ
Survivor Series เลยก็เป็นไปได้
ใช่ถึงศึกใหญ่ท้ายปีอ่ะ Survivor Series อ่ะ
นะเชียร์ใครครับ
ต้องเชียร์ซีน่า
มันน่าแปลกนะน้าติงนะพ่อนะ ตอนอดีตเนี่ยนะตอนเราพากย์สมัยก่อนเนี่ย มันจะมีแฟนกลุ่มใหญ่ๆเลย
โอ้ยซีน่าซัก
เกลียดซีน่ามาก
ใช่
แล้วเชื่อไหมทุกวันนี้แฟนกลุ่มเนี้ย เป็น Let's go ซีน่า <laughs> เพราะไอ้โรมันเลนมันหนักกว่า
มันเบื่อมันเบื่อเข้าใจป่ะคือมันไม่ได้อะไรมันเบื่อ
โอ้โรมันเลนนี่อิทธิพลสูงส่งเลยนะ
มันเบื่อมันเบื่อแต่ว่าการที่ซีน่าชนะปั๊บเนี่ยมันจะต้องมีศึกซีน่าโรมันเลนซีน่าโรมันเลนมาอีก
ใช่
แล้วก็ยังมีศึกซีน่า เซตโรลิน แล้วก็ยังมีอะไรอย่างเงี้ยคือมันยังมีอะไรที่ได้หลากหลาย
อะไรอย่างนี้ คือ
หาเงินได้อีกเยอะ
แมตช์เนี้ยผมมองตรงๆนะว่า ผมไม่ได้รังเกียจโรมันเรนนะจริงๆผมชอบ character มหาเทพนี่มากเลยนะมันตลกดิมันฮาดิ
นานแล้ว
อ่ะเพียงแต่ว่า ถ้าให้เขาเป็นแชมป์อีก คำถามต่อมาคือแล้วจะให้ใครหยุดมันได้ เว้นแต่มันจะวางแชมป์แล้วพอแล้วผมขี้เกียจเป็นแชมป์เอาอย่างนั้นได้ไหม
อืมไม่ได้
มันก็ไม่ได้ไง
ไม่ได้
คิดว่าแล้วใครที่จะเหมาะสมขนาดเอจจะไม่ได้ มันก็ต้องเป็นซีน่าแล้วแต่ตัวแปรที่ผมกลัว ว่าจะทำให้ซีน่ามันมีโอกาสแพ้คือ2มือขวา เจและจิมมี่ จะมาช่วยซึ่งเราไม่รู้ว่าใครจะช่วยซีน่า
นี่ จะมาทำให้ซีน่าชนะ
ใคร
ไม่รู้ไงแต่ว่าการปล้ำคราวนี้ซีน่าน่าจะมีโอกาส
โม และอย่าลืม ระวังคนนี้ด้วย เซธโรลิน <laughs> เพราะครั้งที่แล้วที่โรมันเรนเป็นแชมป์ต่อได้
ใช่ เพราะเซตโรลิน
มันอีกเช่นกันนะครับก็ คุณเชียร์ซีน่า
ใช่
ผมก็เชียร์ซีน่าเพราะผมอยากให้เรื่องมันเข้มข้นผมอยากเห็นการเสียแชมป์บ้าง
อืม
เพราะโรมันเรนพี่แกถือมานี่เอาตรงๆนั้นนานผมเคยเห็นข่าวหนึ่งผมไม่รู้ว่าข่าวจริงข่าวปลอมเขาเคยวางแผนว่าจะให้โรมันเรนเป็นแชมป์ต่อจนถึงเรสเซิลเมเนียเพื่อจะให้เจอกับเดอะร็อก ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันนานเกินไป
คือ มันนานเกินไปแล้ว
และมันน่าเบื่อ
ถามว่าเดอะร็อกอ่ะ
ไหวไหม
เออเพราะเดอะร็อกมันไปอยู่สายบันเทิงมากกว่าสายบู๊แล้ว มันไม่ได้ว่าอะไรสภาพร่างกายอะไรต่าง
ล่าสุดหนังเรื่อง Jungle Cruise ก็มาแล้วเพิ่งเข้าโรงไปนะฮะอ่ะ
ๆอ่า
นี่คือทั้งหมดของ summerslam ณ ตอนนี้นะผมยังไม่รู้ว่าจะมีประกาศคู่เพิ่มไหมซึ่งเป็นไปได้ว่าอาจจะมี AJ Styles กับ Omos ป้องกันแชมป์ tag team แต่จะเจอใคร RK Bro ไหมอันนี้ก็ไม่รู้เพราะว่าเพิ่งแตกทีมกันด้วย
ก็ไม่รู้ก็คิดว่า
ทั้งหมดนี้คือณตอนนี้ที่เราอัดเนี่ยมันประกาศอยู่แค่นี้ยังไม่รู้ว่ามีอะไรเพิ่มไหมคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้นะฮะในคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe 619 by น้าติง ด้วยนะฮะ
ครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อน
ผมกับปาเทพก็ขอตัวไปทำนม
ไฮ
น้าติงขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
อย่าได้นุ้ย
ไม่ใช่สวัสดีครับโอ้โห